สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ JK Car Review วันนี้เรามีรีวิวพิเศษสำหรับสายบิ๊กไบค์และคนที่รักการเดินทางไกล นั่นก็คือ BMW R 1250 GS รุ่นปี 2026 มอเตอร์ไซค์ adventure touring ระดับโลกที่หลายคนยกให้เป็นตัวมาตรฐานของวงการ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูรายละเอียดทั้งดีไซน์ อุปกรณ์ สมรรถนะและราคากันครับ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก BMW R 1250 GS 2026 ยังคงเอกลักษณ์ของตระกูล GS ที่ผสมผสานความแข็งแรงและความหรูหราได้อย่างลงตัว ตัวรถมีรูปร่างที่สูงโปร่งพร้อมช่วงล่างที่ยกสูงทำให้เหมาะกับการขับขี่ทั้งบนทางเรียบและทางออฟโรด ด้านหน้าโดดเด่นด้วยชุดไฟหน้า LED แบบ Adaptive Headlight ที่สามารถปรับองศาตามการเอียงของรถ ช่วยให้ทัศนวิสัยตอนกลางคืนปลอดภัยขึ้น และยังคงใช้ไฟหน้าทรงอสมมาตรที่ถือเป็นซิกเนเจอร์ของ GS มายาวนาน ถังน้ำมันมีความจุประมาณ 30 ลิตร ดีไซน์โค้งเว้าให้เข้ากับสรีระผู้ขับขี่ ทำให้ควบคุมได้ง่ายขึ้นแม้ในความเร็วสูง ด้านข้างมีการใช้วัสดุและกราฟิกใหม่ที่ดูดุดันและทันสมัยมากขึ้น ส่วนบังลมหน้าปรับระดับไฟฟ้าได้ เพื่อรองรับการเดินทางไกลในทุกสภาพอากาศ เข้าสู่ภายในหรืออุปกรณ์ที่ผู้ขับขี่ใช้งาน รุ่นปี 2026 มาพร้อมจอ TFT ขนาดใหญ่ 10.25 นิ้วแบบ Full HD แสดงผลได้ชัดเจนทั้งแผนที่นำทาง ข้อมูลรถยนต์โหมดการขับขี่และยังรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้ง iOS และ Android ผ่านบลูทูธและ Wi-Fi ผู้ขับสามารถเชื่อมต่อหูฟังเพื่อรับสาย ฟังเพลงหรือฟังระบบนำทางได้โดยตรง บนแฮนด์บาร์จะมีสวิตช์ฟังก์ชันมากมาย ทั้งควบคุมโหมดการขับขี่การเปิดปิด heating grip เบาะอุ่นไฟฟ้าระบบ Cruise Control และระบบกันสะเทือนแบบ Electronic Dynamic ESA ที่สามารถปรับความนุ่มแข็งได้อัตโนมัติตามสภาพถนน มาดูสมรรถนะ BMW R 1250 GS ใช้เครื่องยนต์บ็อกเซอร์ 2 สูบขนาด 1254 cc พร้อมเทคโนโลยี BMW Shift Cam ที่ช่วยปรับจังหวะวาล์วทำให้ได้กำลังที่ต่อเนื่องทั้งรอบต่ำและรอบสูง เครื่องยนต์ให้กำลังสูงสุดประมาณ 136 แรงม้า แรงบิดสูงสุดกว่า 143 นิวตันเมตร ที่รอบต่ำซึ่งเพียงพอสำหรับการเดินทางไกลและการลุยออฟโรด ระบบส่งกำลังใช้เกียร์ 6 สปีดพร้อมคลัตช์แบบ Anti-Hopping ที่ช่วยให้เปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและลดแรงสะบัดเวลา change เกียร์ลงต่ำ โหมดการขับขี่มีให้เลือกทั้ง Road, Rain, Dynamic, Enduro และ Enduro Pro โดยผู้ขับสามารถเลือกให้เหมาะกับเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นถนนลาดยางฝนตกหรือเส้นทางวิบากระบบเบรกเป็นของ Brembo พร้อม ABS Pro ที่ทำงานแม้ในขณะเอียงโค้งเพิ่มความมั่นใจในการควบคุม ด้านการขับขี่จริง R 1250 GS มีชื่อเสียงเรื่องความสมดุลน้ำหนักตัวราว 249 กิโลกรัมอาจดูใหญ่โตแต่การกระจายน้ำหนักและตำแหน่งเครื่องยนต์แบบบ็อกเซอร์ทำให้รถนิ่งและควบคุมง่าย โดยเฉพาะเวลาขี่ทางไกลที่ความเร็วสูง รถให้ความรู้สึกมั่นคงมากๆ สุดท้ายเรื่องราคา BMW R 1250 GS รุ่นปี 2026 เปิดตัวในยุโรปที่ราคาประมาณ 20,000-22,000 ยูโร หรือราวๆ 8.5 แสนถึง 9.5 แสนบาทไทย แต่ถ้าเข้ามาจำหน่ายจริงในประเทศไทย ราคาน่าจะอยู่ประมาณ 1.1 ถึง 1.2 ล้านบาทขึ้นไปขึ้นอยู่กับสเปคและออปชันที่เลือก แน่นอนว่าเป็นราคาที่สูงแต่ถ้าเทียบกับเทคโนโลยีความสะดวกสบายและสมรรถนะที่ได้รับถือว่าคุ้มค่าสำหรับนักเดินทางที่ต้องการบิ๊กไบค์คู่ใจในระยะยาว สรุปแล้ว BMW R 1250 GS 2026 ยังคงเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ยากจะหาคู่แข่งตรงๆได้ทั้งดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์อุปกรณ์ที่ล้ำสมัยสมรรถนะที่ครบถ้วนและความน่าเชื่อถือในฐานะรถแอดเวนเจอร์อันดับหนึ่งของโลก หากคุณกำลังมองหารถสำหรับทั้งเดินทางไกลและลุยได้ทุกเส้นทาง BMW R 1250 GS จะไม่ทำให้คุณผิดหวัง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม JK Car Review หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดการรีวิวใหม่ๆ แล้วพบกันอีกครั้งในคลิปหน้าขอบคุณครับ ขีดขีดขีด